ถึงสูงศักดิ์อัครฐานสักปานใด ถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าสี ถึงฉลาดกาจกล้าปัญญาดี ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคน อันนักบวชขาดศีลสิ้นคุณค่า เหมือนดังป่าขาดไม้ไร้ความหมาย เกิดเป็นคนไร้ศีลธรรมน่าละอาย เหลือแต่กายเป็นซากผีที่เดินดิน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่องของนิทานธรรมะ กับเรื่องชาวนาขี้เรื้อน ผลแห่งการเนรคุณ ท่านผู้ฟังครับ นิทานธรรมะเรื่องนี้นั้น ก็ได้เล่าถึงเรื่องของกรรมที่ได้สนองคนที่ไม่รู้จักบุญคุณคน ว่าด้วยเรื่องของชาวนาคนหนึ่ง เพียงแค่เขาได้ลงอาบน้ำในสระ ผิวกายก็กลับกลายเป็นขี้เรื้อน สร้างความรังเกียจแก่ผู้ที่ได้พบเห็น แล้วทำไมเขาจึงเป็นเช่นนั้น ก็ต้องขอย้อนกลับไปในกาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ก็มีชาวนาอยู่คนหนึ่ง เป็นชาวพาราณสี วันหนึ่ง ขณะที่ชาวนากำลังต้อนวัวไปกินหญ้า วัวตัวหนึ่งมันก็ได้วิ่งเข้าไปในป่า ชาวนาก็จึงได้วิ่งตามไป แต่ก็ไม่ทันได้ดูทาง ทำให้เขาพลัดตกลงไปในเหว ชาวนาต้องทุกข์ทรมานอยู่ในก้นเหวหลายวัน ขาดทั้งน้ำและอาหาร ได้แต่ร้องเสียงครวญครางอย่างน่าเวทนา แต่ก็ปรากฏว่ามีลิงอยู่ตัวหนึ่ง ได้ยินเสียงของเขาเข้า ก็จึงได้ลงมาตามเสียง ได้พบร่างของชาวนาที่อยู่ในสภาพไร้เรี่ยวแรง ลิงก็จึงได้ถามกับชาวนาไปว่า เจ้ามนุษย์ ทำไมเจ้าจึงอยู่ในสภาพเช่นนี้ ชาวนาก็ได้ตอบกับลิงว่า ข้าวิ่งตามวัวที่วิ่งเข้ามาในป่า แล้วข้าก็พลัดตกลงมาในเหวนี้ ก็เพราะไม่ทันได้ระวัง น่าเวทนาจริงแท้ เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้ากลับบ้านเอง แต่บ้านเจ้าอยู่ที่ใดกันล่ะ ชาวนาก็จึงบอกว่าตนเป็นชาวพาราณสี เจ้าลิงก็จึงได้บอกให้เขารอไปก่อน พร้อมกับปีนขึ้นไป แล้วก็ห้อยเถาวัลย์ลงมาให้ชาวนาเกาะ บอกให้เขาปีนขึ้นมา เจ้าลิงได้ห้อยเถาวัลย์ลงมายังชาวนา ชาวนาก็ได้ใช้แรงเท่าที่มี ค่อยๆดึงเถาวัลย์ปีนขึ้นไปจนพ้นปากเหว เมื่อชาวนาขึ้นมาพ้นปากเหวแล้ว เจ้าลิงน้อยมันก็เหนื่อยสุดแรง ก็เพราะต้องฉุดเถาวัลย์ไว้อีกฝั่ง มันก็จึงได้ขอนอนหลับพักเสียก่อน แล้วในวันพรุ่งนี้จะพาไปส่ง แล้วพอเจ้าลิงน้อยได้หลับลงไป ด้วยความหิวเป็นกำลัง ชาวนาก็จึงได้หมายที่จะฆ่าลิงน้อย เพื่อที่จะกินเป็นอาหาร เขาจึงได้ยกก้อนหินในบริเวณนั้น เพื่อที่จะทุบหัวลิงน้อย แต่ด้วยกำลังแรงที่ไม่ค่อยจะมี ด้วยทั้งเหน็ดเหนื่อยและหิว ก้อนหินที่ได้ทุบลงไปนั้น ก็จึงไม่ทำให้ลิงน้อยถึงแก่ชีวิต เจ้าลิงน้อย มันก็ได้ตื่นขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด แล้วก็พร่ำบ่นขึ้นว่า เจ้าคนเนรคุณ ข้าช่วยเจ้าขึ้นมาจากเหว นี่คือผลตอบแทนของเจ้าหรือ เอาเถอะ ถ้าอย่างนั้น ข้าก็จะไปจากเจ้าเสีย เจ้าคนเนรคุณ เชิญหาทางกลับเมืองของเจ้าเองก็แล้วกัน พูดจบ ลิงน้อยก็ได้หายเข้าไปในป่าลึก ทั้งทั้งที่ศีรษะของมันก็ยังอาบไปด้วยเลือด ฝ่ายชาวนานั้นก็ยังคงอิดโรย เดินไปแบบพอทรงตัวได้ เขาได้เดินมาจนถึงสระน้ำ เขาก็หมายที่จะอาบน้ำและดื่ม แต่พอเมื่อได้ลงไปในสระน้ำแล้ว ร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยขี้เรื้อน น่าเกลียดน่ากลัว มีสภาพที่ไม่ต่างอะไรไปจากอสุรกาย เขาได้เดินไปเรื่อยๆ จนได้พ้นป่า ด้วยสภาพที่อัปลักษณ์เช่นนั้น เมื่อชาวเมืองได้พบเห็นเขาก็ได้พากันหวาดกลัว เพราะคิดว่าเขาเป็นอมนุษย์ โดยเหตุนี้ชาวนาก็จึงต้องพเนจรไปเรื่อย จนถึงพระราชอุทยานหลวง ในครั้งนั้น พระราชาก็ได้ทรงประพาสพระราชอุทยานพอดี พระองค์ได้ทรงทอดพระเนตรชาวนา ก็ยังทรงเข้าพระทัยว่าเป็นปีศาจ จนได้อุทานขึ้นว่า นี่ในสวนของเรามีปีศาจอยู่ด้วยหรือนี่ ชาวนาเมื่อได้ยินดังนั้นก็จึงได้ทูลไปว่า หาใช่เช่นที่พระองค์ตรัสหรอกพระเจ้าข้า ข้าเป็นชาวเมืองของพระองค์ แต่ที่มีสภาพเช่นนี้ มีสภาพที่ไม่ต่างจากเปรตอสุรกาย เหตุก็เพราะข้าพระองค์ได้เนรคุณลิงป่า ที่ได้มีบุญคุณช่วยเหลือข้าพระเจ้าไว้ เป็นผู้ที่มีพระคุณได้ช่วยให้ข้าพระเจ้าขึ้นมาจากเหว รอดพ้นจากความตายมาได้ แต่ทว่าข้าพระองค์ก็พยายามที่จะฆ่ามัน ก็เพื่อที่จะประทังความหิวที่อดข้าวมานานหลายวัน และก็คงจะด้วยเหตุนี้ ที่อาจจะเป็นผลกรรมที่ส่งผลให้รูปร่างของข้าพเจ้าอัปลักษณ์เช่นนี้ และเมื่อชาวนาได้กล่าวจบ เขาก็ได้สิ้นใจไปด้วยความหิว เนื่องจากตั้งแต่ออกจากป่ามาก็ไม่ได้กินอะไรเลย แถมก็ยังถูกผู้คนรังเกียจ เพราะมีรูปร่างที่น่าเกลียดน่ากลัวอีกด้วย เมื่อได้พิจารณาเรื่องนี้ให้ดีแล้ว ก็สมดังพุทธสุภาษิตที่ว่า นัตถิกัมมัง สมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี ก็จึงอยากที่จะขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้มั่นคงในคุณงามความดี ได้เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอเสริมกันในอีกหัวข้อนะครับ กับหัวข้อเรื่องข้อคิดดีๆเมื่อมีบุญวาสนา ท่านผู้ฟังครับ จริงๆแล้วหากเราคิดว่าเราเป็นผู้ที่มีบุญวาสนานั้น ก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะมีรถหรูเพียงใดขับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะขับรถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่เราจะมีบ้านหลังใหญ่โตเพียงใด แต่อยู่ที่ในบ้านมีเสียงหัวเราะหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่พ่อแม่เหลือมรดกไว้ให้เราหรือไม่ แต่อยู่ที่พ่อแม่แข็งแรงให้เราได้ดูแลปรนนิบัติหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีคู่ชีวิตที่สวยหรือหล่อเพียงใด แต่อยู่ที่เขาและเธอจะเข้าใจเราหรือเปล่า ไม่ได้อยู่ที่ลูกของเราจะเป็นคนที่เรียนเก่ง ทำงานเก่งเพียงใด แต่ก็อยู่ที่ความกตัญญูรู้คุณ และวาสนานี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะมีเสียงปรบมือเมื่อคุณมีเงินมากเพียงใด แต่ก็อยู่ที่ว่าเมื่อเราได้ล้มลงแล้วยังมีอีกหลายมือมาฉุดลังให้เราได้ลุกขึ้นยืนใหม่อีกครั้งหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จึงไม่ควรที่จะอวดว่าเรามีเงิน ก็เพราะเมื่อยามเราเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาล มันก็ไม่ต่างอะไรกับกระดาษ และก็ไม่ควรที่จะอวดในตำแหน่งหน้าที่การงานที่เรามีอยู่ ก็เพราะวันใดที่เราล้มป่วย ก็ยังมีคนเป็นจำนวนมากที่เขาก็เก่งและยอดเยี่ยมรอเสียบตำแหน่งต่อจากเรา ไม่ควรที่จะอวดรถยนต์ที่เราขับ เพราะวันใดที่เราจากไป กุญแจรถก็อยู่ในมือของคนอื่น ไม่ควรอวดว่าบ้านหลังโต วันที่เราจากไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นของคนอื่น สุขอยู่ที่ใด สุขก็อยู่ที่ใจ รู้ใจได้ก็สุข ความสุขของคนเรานั้นมันก็แตกต่างกัน บางคนนั้นเขาก็มีความสุขกับการท่องเที่ยว ก็เพราะว่ามีเวลา มีเงิน ไม่มีใครให้พะวง ความสุขของบางคนเขาก็ชอบขี่จักรยาน ก็เพราะได้ออกกำลังกาย ได้เห็นสิ่งสวยงามที่ซ่อนเร้นอยู่รายทาง บางคนเขาก็ชอบเข้าวัดทำบุญภาวนา ทำจิตให้สะอาด ดื่มด่ำในรสพระธรรม บางคนเขาก็ชอบปลูกผักทำสวนเป็นงานอดิเรกที่แสนวิเศษ หรือผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม อุทิศตนให้สาธารณกุศล หรือผู้ที่อุทิศตนให้กับประเทศชาติเป็นบุคคลระดับมันสมอง ถือได้ว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่า หรือการเลี้ยงดูลูกหลาน ก็เป็นความสุขที่ได้ช่วยลูกสุดที่รัก และก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตของเลือดเนื้อเชื้อไข การที่ได้ดูแลสามีและภรรยาสุดที่รัก ประเสริฐนัก คนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ทำให้ได้รู้ว่าน้ำตาลมันก็ไม่มีวันคลายรสหวาน บางคนได้มีโอกาสดูแลบุพการี ก็มีความโชคดีที่ได้มีโอกาสปรนนิบัติดูแลพระอรหันต์ในบ้าน ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นความสุขที่ได้ทำเพื่อท่านก่อนที่จะสายเกินไป สุขใครก็สุขมันครับ ก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเหมือนกัน บางคนนั้นสวรรค์ของเขาก็อยู่ในบ้าน เพียงแค่เอนกายมีเพลงเบาๆ เพียงเท่านี้เขาก็สุขแล้วครับ ชีวิตบั้นปลายก็อาจจะแตกต่างกัน เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครและเอาอย่างใคร เราก็สุขในแบบของเรานี่แหละครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง กว่าจะเข้าใจชีวิต ก็ผ่านมาครึ่งชีวิตแล้ว ท่านผู้ฟังครับ และก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆครับ ที่ให้แง่คิดการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ก็เพราะว่าคนเรานั้น พออายุใกล้สามสิบ เราก็จะมีความสุขกับเสื้อผ้ากระเป๋าที่มันน้อยลงไป แต่ความสุขของเราเริ่มเกิดขึ้นเมื่อรู้ว่าต่อจากนี้ เราจะใช้ชีวิตยังไงถึงจะมีความสุขในแบบของตัวเราเอง เราอยากจะโทรหาพ่อแม่ทุกครั้งที่มีเวลา เราอยากจะสำเร็จให้เร็วที่สุด เพื่อให้พ่อแม่ได้เกษียณพักผ่อนตามอัธยาศัย เพราะเราก็คงอยากทำแบบเดียวกันตอนอายุเท่าพ่อแม่นี้ การที่ได้ตั้งใจหาเงินมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ แต่ยังไม่สำเร็จก็ขอให้ได้ขยันต่อไปเถอะครับ แต่การตั้งใจก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องให้งานเป็นทั้งหมดของชีวิต ก็จะต้องสร้างต้นทุนสุขภาพให้ได้ก่อนครับ สุขภาพก็ถือได้ว่าเป็นการลงทุนระยะยาว ยังไม่เห็นผลในตอนนี้ แต่ก็ต้องทำไว้ ก็เพื่อที่จะเป็นแรงต่อยอดสำหรับต้นทุนอื่นที่เหลืออยู่มาจากครึ่งคนแล้ว เราไม่ควรที่จะหนีปัญหา ก็เพราะว่าในชีวิตไม่ว่าเรื่องอะไร ถ้าเราได้ละเลยในวันนี้ มันก็จะวกกลับมาหาเราอีกในวันหน้า ไม่ช้าก็เร็ว แต่ก็มาแน่นอน และเราก็ไม่ควรที่จะเอาเรื่องราวดราม่าต่างๆในชีวิตมาบ่นใน เฟซบุ๊ก ก็ถึงโพสต์แล้วมันทำให้ได้ระบาย แต่เพื่อนทุกคนใน เฟซบุ๊ก ก็ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นที่ระบาย หรือถ้าจะมีนั้นก็คงจะเป็นแค่เพื่อนบางคนเท่านั้นครับ และเราก็ควรที่จะเลือกคุยกับเขาในชีวิตจริงมากกว่าครับ การที่ได้เลิกแล้วต่อกันโดยไม่ยึดติดกับความคิดของตัวเองว่าเราทำผิดหรือไม่ผิด มันก็ทำให้ชีวิตไปต่อได้ ก็ไม่อยากที่จะให้เราได้ติดอยู่กับกับดักของอารมณ์นานๆ ปล่อยให้ความจริงปกป้องเราเอง เราจะต้องจบที่ใจของตัวเองให้ได้ครับ ความรักเวลาคบกันไปนานๆนั้น เรื่องที่เขาทำให้เรามาตลอด เราได้รับจนชินก็จะไม่เห็นคุณค่า ก็กลับกลายเป็นว่า สุดท้ายแล้วมันก็จะไม่มีอะไรดีเลยครับ ก็เพราะว่าเราได้คาดหวังมากขึ้นเรื่อยๆ วิธีแก้ก็คือให้ลองกลับกันดูบ้างครับ จะได้รู้ว่าการทำอะไรให้ต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ มันก็เป็นการแสดงว่าเขารักเรามากแค่ไหน ตอนเด็กจะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนไปไหนต่อไหนก็ได้ ตอนโตสังคมคนทำงานนั้น ภาพลักษณ์มันก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก วันไหนที่เราแต่งตัวดีก็จะมีความรู้สึกเหมือนฟ้าเปิดงานราบรื่น ความจริงแล้วคนตัดสินกันที่ภายนอกมันก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะถ้ายังเป็นคนที่ไม่รู้จัก เขาก็จำเป็นจะต้องดูจากภายนอกก่อนครับ แต่บุคลิกภาพที่ดีไม่ได้แปลว่าจะต้องแต่งตัวรวยหรือสวย แต่มันก็ควรจะเป็นการแต่งตัวให้ลงตัวและรู้จักกาลเทศะมากกว่า รอยยิ้มเป็นสะพานเชื่อมมิตรภาพกับคนใหม่ๆ ก็จึงอยากที่จะขอให้เราได้ฝึกยิ้มให้กับคนไม่รู้จัก ก็ถึงแม้ว่ามันจะแปลกไปบ้าง แต่เราก็ยังมีโอกาสที่จะได้รู้จักเพื่อนดีๆ อย่าติดคำพูดว่าเดี๋ยวก่อน แต่จะต้องลงมือทำเลย ก็เพราะถ้าไม่ทำเลย ก็จะมีเรื่องอื่นมาแทรก จนสุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำครับ มีเด็กหลายคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย และก็มีผู้ใหญ่หลายคนที่ประสบความสำเร็จตอนอายุมากแล้ว เพราะฉะนั้นความสำเร็จนี้มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุเสมอไปครับ และเราก็ควรที่จะแบ่งเวลาอยู่บนโลกออนไลน์ให้พอดี อะไรที่มันมากเกินไป มันก็ย่อมจะมีโทษอยู่เสมอครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกอะไรกับใคร ตัดสินใจไปแล้วก็ให้รีบบอกทันที อย่ารอให้ตัวเองกล้าพูดแล้วค่อยบอก เพราะจะทำให้คนอื่นแก้ปัญหาไม่ทัน ตอนนี้เราก็อยู่ในวัยที่มีมากพอที่จะแบ่งปัน เป็นผู้ให้ย่อมสุขกว่าเป็นผู้รับครับ ความเป็นผู้นำและการทำงานเป็นทีมจะช่วยให้สำเร็จได้ไวขึ้น ก็ขอให้ได้เชื่อในพลังของทีมเวิร์ก การคบเพื่อนที่หลากหลายก็สามารถทำให้เราเติบโตทางความคิดได้มาก พ่อแม่นั้นก็ยังคงมองว่าเราเป็นเด็กอยู่เสมอ แม้วันนี้จะเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องต่อต้าน ขอแค่เข้าใจก็พอ การทำงานไหนๆก็จะต้องใช้เวลาทำเหมือนกัน ทำให้ดีทุกครั้งไปเลย อย่างน้อยเราก็ได้ฝึกพัฒนาตัวเองไปด้วย หากมีเพื่อนหรือใครมาขอความช่วยเหลือ อย่าช่วยในสิ่งที่ตัวเองต้องมานั่งกลุ้มภายหลัง ความจริง ถ้าเขาเห็นเราเป็นเพื่อน เขาก็คงไม่ทำให้เราต้องลำบากใจตั้งแต่แรกครับ การที่เราจะได้ตัดสินใจช่วยเหลือใคร แค่เราหวังดีอย่างเดียวไม่พอครับ ก็จำเป็นจะต้องดูที่ตัวเขาด้วยครับว่าได้พยายามแล้วหรือเปล่า ความกดดันแบบสุดขีด ก็ทำให้เราเห็นศักยภาพสูงสุดของตัวเอง และช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุด ก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าที่ดีที่สุดในวันที่เราผ่านมันไปได้เสมอครับ เวลาที่ตอบคำถามใคร ถ้าเกินจากที่รู้ก็ให้ตอบว่าไม่รู้ อย่าแกล้งทำเป็นรู้ เรามักจะละเลยคนใกล้ไปทำดีกับคนไกล แต่เมื่อเจอปัญหาคนใกล้ต่างหากที่ไม่เคยทิ้งเรา ก็จึงควรที่จะใช้สติระมัดระวังทุกการกระทำ คนเราทำดีร้อยครั้งจำไม่ได้ ทำผิดครั้งเดียวจำไม่ลืม อย่าได้พยายามสอนใคร ถ้าเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับฟัง ยิ่งโตขึ้นยิ่งมีแต่เรื่องให้ต้องตัดสินใจ แต่ไม่ว่าตัดสินใจถูกหรือผิดอย่างไรนั้น ชีวิตก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปเท่านั้น แม้แต่คนที่เราเกลียดที่สุด ให้บทเรียนที่ดีที่สุดกับเราได้เช่นกัน ทุกอย่างมันก็เป็นประสบการณ์ในการพัฒนาตัวเองได้หมดครับ แค่เราจะต้องคัดกรองให้ได้ว่าเรื่องไหนควรรับ เรื่องไหนที่ควรทิ้ง อย่าเป็นคนที่ขี้อิจฉาเวลาเห็นคนอื่นสำเร็จ อะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเราครับ สิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มาก ก็มีสองสาเหตุ หนึ่ง ก็คือพลังบวก สอง ก็คือความเจ็บปวดขั้นสุด คนรวยจะเก่งในการลดเวลาทำงานที่เหนืองานไม่สร้างมูลค่า ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานั้น ก็เป็นวัยที่ทำมาหากินอย่างรุนแรง ช่วงชีวิตต่อไป เราก็ควรจะต้องเริ่มการบริหารทุกด้านให้เป็นระบบมากกว่านี้ และสุดท้ายกว่าจะรู้ว่าชีวิตคืออะไร เราก็ใช้มันไปแล้วครึ่งชีวิต ใจหนึ่งก็กลัวตัวเลขสามสิบ แต่อีกใจก็อยากจะขอบคุณวันนี้ที่มุมมองชีวิตมันก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ